เมื่อคืนมาดูอีกรอบหนึ่งตกใจ ตอนแรกคิดว่าใบตองมีแค่2ตัวที่ไหนได้ นับดูแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 2 4 6 8 10ตัวเด10ตัวเดี๋ยวลูกใบตองใช่ไหม โอ้10ตัวเลยเหรอ อ๋อคิดว่าแต่มี2ตัวเนาะ เพราะว่า ระยะเวลาก็ห่างกันเยอะเนาะ ใบตอง โอ้คลอดเมื่อวานเนาะใช่ไหมใช่ไหมลูก ใช่ไหมหนูคลอดเมื่อวานใช่ไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ตัวนี้อยู่ไกลจังต้องอุ้มไปไว้ไกลๆโอ้มีแต่ลายสวยๆเลย ยังไม่รู้เพศเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีหลังเนาะว่ามีเพศอะไรบ้างเนาะ เอาลูกเนาะ ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะเลี้ยงลูก เลี้ยงลูก <laughs> เยอะเลยอะ นึกว่ามีแค่2ตัว เมื่อวานวันที่อะไร24ธันวาคม 63ใบตองออกลูก10ตัว เก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมาก ปลอดภัยดีทุกตัว ลายมีทุกตัวเลย พ่อสีเทาแม่สีดำ ลูกออกมาสีขาวดำใช่ไหมลาย น่าจะมีสีเทาทุกตัวหรือเปล่าต้องดูโตกว่านี้นิดนึงประมาณเดือนหนึ่งจะดูออก แต่ลายสวยทุกตัวเลยอะ อ๋อลายแบ่งสวยด้วยหัวแต่ละตัว แบ่งสวย ไหนโชว์ลูกหน่อยลูกอ๋อกินนมเอามาทางนี้กินนมต้องจับให้กินทุกตัว เพราะว่า ลูกเขาหลายตัวมากเลยเราต้องช่วย โอ้ย ไม่ใช่จะได้ชงนมผงให้กินเพิ่มนี่ใบตองเอ้ยลูกเยอะขนาดนี้ ให้เขากินทุกตัว ต้องดูตัวไหนไม่ได้กินก็ต้องช่วย ใช่ไหมน้องใบตอง โอ้ โห แล้วเขาเลี้ยงลูกเป็น ลายมีแต่สวยๆเลย น่ารักที่สุด แบ่งสวยทุกตัวเลยเนี่ย แต่ยังไม่รู้เพศเลย รู้แค่ว่ามีตัวเมียหลายตัว ยังร้องกันเหมือน เบบีเบบีน้อย เบบีบางแก้ว